สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะได้มาสัมผัสกับเรื่องราวเร้นลับ ที่รอการพิสูจน์ ช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน กับผมณเป็ด และเช่นเคย เรื่องราวที่ณเป็ดจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่ถูกเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ วันนี้เราได้รับสายจากนามสมมุติ คุณธนากร หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า คุณกรณ์คุณกรณ์จะมาเล่าประสบการณ์ตรงที่น่าขนลุก เรื่องราวของเสียงดนตรีจากวิทยุเก่าที่เล่นเพลงของคนตาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ผมเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกท่านเลยครับ เอาล่ะ ไปฟังคุณกรณ์เล่ากันเลยดีกว่าครับ คุณกรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเป็ด ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้มานานแล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ผมหลอนที่สุดในชีวิตเลย
เล่าเลยครับคุณกรณ์ผมกับคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว วิทยุเก่าที่ว่านี่ คุณกรณ์ไปได้มายังไงครับ
คือมันเป็นวิทยุเก่าของตาผมครับนะ ตาผมเสียไปหลายปีแล้ว แม่ก็เลยเอาวิทยุตัวนี้มาให้ผม ผมก็เอามาตั้งไว้ในห้องเฉยๆ ไม่เคยเปิดเลยครับ เพราะมันดูเก่ามากแล้ว แล้ววันไหนที่วิทยุมันเริ่มแปลกๆครับ วันนั้นผมนอนอยู่ครับนะ ตอนนั้นก็ประมาณตีสอง จู่ๆวิทยุเก่าที่ไม่ได้เสียบปลั๊ก มันก็มีเสียงดนตรีดังขึ้นมาครับ เป็นเสียงเพลงลูกทุ่งเก่าๆ ผมสะดุ้งตื่นเลยครับ ตกใจมาก เพราะวิทยุมันไม่ได้เสียบปลั๊ก ผมก็เลยรีบเดินไปดู แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนที่ผมเดินไปถึงหน้าวิทยุ เสียงเพลงมันก็เบาลง แล้วก็มีเสียงคนแก่พูดขึ้นมา เพลงนี้ตาร้องให้หลานฟัง ผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับนะ เพราะเสียงเหมือนเสียงตาผมเลย ผมก็รีบปิดวิทยุ แต่ปิดไม่ได้ครับ มันไม่มีปุ่มปิด ผมก็เลยดึงปลั๊กออก แต่ก็ยังไม่ได้เสียบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเสียงเพลงมันหายไปไหมครับ มันก็ยังดังอยู่ครับนะ แต่เสียงมันเบาลง แล้วก็มีเสียงแทรกเข้ามา เป็นเสียงลมหายใจ เสียงลมหายใจที่เหมือนคนแก่กำลังเหนื่อย ตอนนั้นผมกลัวมากครับนะ ก็เลยรีบวิ่งออกจากห้องไป แล้วไปนอนกับแม่ โห นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะครับ คุณกรณ์ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกไหมครับ หลังจากนั้น แม่ผมก็มาบอกว่า เมื่อคืนแม่ฝันถึงตา ตามาบอกว่าอยากให้หลานเปิดเพลงให้ฟัง ผมนี่แทบจะสลบเลยครับนะ เพราะแม่ไม่เคยเล่าเรื่องความฝันอะไรให้ผมฟัง แล้วแม่ก็ไม่รู้เรื่องวิทยุเลย หลังจากนั้นผมก็เอาวิทยุตัวนั้นไปให้คนอื่น โห